กฎหมายไม่สร้างความกระจ่าง กฎเกณฑ์และราชประเพณีเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ของราชวงศ์ไทยนั้นมีอยู่มากมาย แต่ไม่มีกฎเกณฑ์ใดเป็นหลัก ซึ่งหมายความว่าไม่มีกฎที่ตายตัว ได้มีหนังสือเล่มหนึ่งได้ตีพิมพ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เอส จี พอริส เวล นักวิชาการอังกฤษระบุว่าแม้ว่าการสืบราชสันตติวงศ์ไทยจะเป็นเพียงทฤษฎีที่ถูกร่างขึ้นตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ในสมัยอยุธยาเมื่อหกร้อยกว่าปีก่อน แต่ในทางปฏิบัติไม่มีใครทำตามกฎอย่างเคร่งครัด และการแข่งแย่งชิงดีเพื่อสืบราชสันตติวงศ์นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติในประวัติศาสตร์ไทย และไม่ว่ากฎมนเทียนบานจะระบุไว้อย่างไร กษัตริย์เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการประกาศว่าใครจะเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์ หากตัวเลือกรัชทายาทไม่ตรงกับกฎกษัตริย์ ก็สามารถเปลี่ยนกฎได้เพื่อให้เป็นไปตามความประสงค์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งปีก่อนศตวรรษ กษัตริย์วชิราวุธหรือรัชกาลที่หก ประกาศแก้ไขกฎมนเทียนบานเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ กฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เขียนขึ้นโดยรัชกาลที่หกเป็นหลัก เพื่อกีดกันไม่ให้น้องชายต่างมารดา เจ้าฟ้าบริพัตรที่รอหกเกรียมีสิทธิ์ขึ้นครองราชย์และเปิดโอกาสให้น้องชายร่วมมารดามีสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการขึ้นครองราชย์แทน การแก้ไขเจาะจงที่กฎการสืบราชสันตติวงศ์ในกรณีที่กษัตริย์มีลูกชายหลายคนจากราชินีหลายองค์ แม้ว่าจะเป็นที่รู้กันดีว่า กษัตริย์รัชกาลที่หกเป็นกษัตริย์องค์แรก หลังจากวชิราวุธที่มีราชินีมากกว่าหนึ่งองค์ กฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไม่สามารถสร้างหลักว่าใครจะขึ้นครองราชย์ต่อจากเขา อย่างไรก็ตามก็มีประเด็นเกี่ยวข้องที่ควรกล่าวถึงอยู่ สองสาม ประเด็น ประการแรก กฎระบุไว้อย่างชัดเจน ว่ากษัตริย์สามารถประกาศชื่อแคนดิเดตคนใดก็ได้ที่ต้องการให้สืบทอดราชบัลลังก์ กฎใหม่จะถูกนำมาใช้ในกรณีที่กษัตริย์สวรรคต โดยที่ยังไม่ได้ประกาศชื่อรัชทายาท ประการที่สองซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญ กฎระบุว่ามีเพียงรัชทายาทเพศชายที่สามารถขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ได้ในมาตรา หนึ่งสาม ของกฎปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้ระบุเอาไว้ว่า ในการสมัยนี้ยังไม่ถึงเวลาอันควรที่ราชนาวีจะได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระแม่อยู่หัวบรมราชินีนาถผู้ทรงสำเร็จราชการสิกขาด ในทางทฤษฎีการสืบราชสันตติวงศ์ยังถูกกำกับโดยรัฐธรรมนูญไทย ในทางปฏิบัติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ได้แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าไม่ยอมรับการปฏิวัติ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นยุคสมัยที่กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ และแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถละเมิดกฎหมายด้วยการนิรโทษกรรมตัวเอง และสั่งการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ตามชอบใจ เขาแทรกแซงการเมืองโดยการสั่งให้แก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ไม่แตะกฎการสืบราชสันตติวงศ์ ดังนั้นรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดในหลวงวชิราลงกรณ์ได้จากการวางแผนว่าใครจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากเขา แต่อย่างไรก็ตามเราควรกล่าวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทย กล่าวคือโดยส่วนใหญ่กฎเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ในรัฐธรรมนูญไทยจะอ้างอิงกฎมนเทียนบาน หากกษัตริย์แต่งตั้งรัชทายาทในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ รัชทายาทก็จะขึ้นครองราชย์หลังจากกษัตริย์สวรรคต และรัฐสภาจะต้องจัดการให้ครองราชย์และประกาศพระนามกษัตริย์พระองค์ใหม่ หากกษัตริย์สวรรคตโดยไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทองคมนตรีซึ่งเป็นกลุ่มข้าราชการชายในพระองค์ที่มีหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแก่กษัตริย์จะต้องเสนอชื่อแคนดิเดตที่เหมาะสมที่สุดในรัฐสภา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎการสืบราชสมบัติในรัฐธรรมนูญที่น่าสนใจซึ่งถูกใช้มาถึงปัจจุบันมีใจความว่าหากกษัตริย์ไม่มีพระราชโอรสองคมนตรีจะได้รับการทาบทามให้เสนอชื่อกษัตริย์องค์ใหม่โดยให้พระราชธิดาสืบราชสันตติวงศ์ก็ได้และประเด็นนี้เองก็ดูเหมือนจะขัดกับกฎมนเทียนบานซึ่งประกาศห้ามไม่ให้ผู้หญิงขึ้นครองราชย์อย่างชัดเจนแต่กฎมนเทียนบานก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้โดยกษัตริย์เองและถึงแม้ว่ากษัตริย์ไม่ใช่แก้ไขกฎและสวรรคตโดยไม่ได้แต่งตั้งผู้สืบสันติวงศ์ประธานองคมนตรีซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นผู้สำเร็จราชการแทน และมีอำนาจในการแก้ไขกฎเพื่อแต่งตั้งสมเด็จพระแม่อยู่หัวบรมราชินีนาถ การแก้ไขธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อให้ไทยสามารถมีสมเด็จพระแม่อยู่หัวบรมราชินีนาถเป็นความต้องการที่มาจากในวังเอง ในยุคที่กษัตริย์มีคู่ครองคนเดียว ราชวงศ์จักรีใช้แนวปฏิบัติเหมือนราชวงศ์ต่างประเทศทั่วโลกที่อนุญาตให้ลูกสาวเป็นรัชทายาทได้ เพื่อแก้ไขปัญหาความเสี่ยงที่ราชวงศ์ไม่มีลูกชายมีแต่ลูกสาวสืบราชสมบัติ และอาจเป็นไปได้ว่า ในหลวงรอเก้าผลักดันให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งสอนแกมขู่ กับในหลวงรอสิบ ว่าพี่น้องผู้หญิงของเขาอาจได้ขึ้นครองราชย์แทนหากไม่ปรับปรุงตัว และนี่เป็นเหตุผล ที่นำไปสู่การแต่งตั้ง องค์สิรินธร น้องสาวของเขาให้มีตำแหน่งมกุฎราชกุมารีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่การขู่นี้ก็ไม่เป็นผลเพราะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า ในหลวงรอเก้าไม่สามารถเข้าใจหรือควบคุมลูกชายของตัวเองได้เลย โดยภาพรวมทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎมนเทียนบานนั้นเปิดกว้างให้กับคำตอบจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป และอาจจะเป็นชายหรืออาจจะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ไทย ที่ประกาศจะเป็นหญิงทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ และตัวเลือกมีใครบ้าง ดังที่รู้กันโดยทั่วไป กษัตริย์ในหลวงรอสิบมีทายาทด้วยกันเจ็ดคน ซึ่งหากมองย้อนไปถึงชีวิตเสือผู้หญิง ก็ถือว่าค่อนข้างแปลก เพราะเขาเองน่าจะมีลูกมากกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามจากที่เราได้เคยเห็นความยากลำบาก ในการมีลูกกับหม่อมศรีรัตน์ สุขภาพ ก็คืออุปสรรคสำคัญในการมีลูกเพิ่ม ลูกทั้งเจ็ดคนที่เรารู้จักกันก็ได้แก่ องค์พัชรกิติยาภาเกิดวันที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กับองค์สมสวลี และคุณจุฑาวัชระเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กับหม่อมยุวธิดา คุณวัชระเรศรเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กับคุณยุวธิดา คุณจักรีวัชระเกิดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กับคุณยุวธิดา คุณวัชรวีเกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กับคุณยุวธิดา และคุณบุตรน้ำเพชรหรือองค์สิริเกิดวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ กับคุณยุวธิดา และองค์ปัจจุบัน พระองค์ทีปังกรเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กับหม่อมศรีรัตน์ และบ่อยครั้งในประวัติศาสตร์ไทยที่พี่หรือน้องชายของกษัตริย์จะได้ขึ้นค ราชย์ต่อแทนลูกชาย แต่ในหลวงรอสิบไม่มีพี่น้องผู้ชาย มีแต่พี่น้องผู้หญิงสามคน และในบรรดาสามคน ก็มีเพียงองค์สิรินธรที่น่าจะมีบทบาทในการตัดสินใจ ว่าการสืบราชสันตติวงศ์จะเป็นไปในทางใด หากพิจารณาสถานการณ์ในปัจจุบัน แคนดิเดตที่น่าจะได้ขึ้นครองราชย์มากที่สุด ก็คือพระองค์ทีปังกร และองค์พัชรกิตยาภา แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีความเป็นไปได้อื่นอีก และการวิเคราะห์ที่ว่าเด็กชายที่คล้ายจะเป็นรัชทายาท หากอิงกฎมนเทียนบานเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ องค์ทีปังกรจะได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ด้วยความที่เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของในหลวงรอสิบ ที่ไม่ถูกเนรเทศออกจากราชวงศ์ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เขาน่าจะได้เป็นรัชทายาทสืบทอดราชบัลลังก์จักรี แต่มีปัจจัยสามข้อที่ทำให้เรายังไม่สามารถฟันธงได้ว่า พระองค์ทีปังกรจะได้ขึ้นครองราชย์ แต่การที่องค์ทีปังกรจะได้ขึ้นครองราชย์ก็มีความเป็นไปได้ว่า แม้ว่าเขาจะไม่พร้อมทำหน้าที่ในฐานะกษัตริย์ แต่เขาก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับกองทัพและเหล่าอำมาตย์ที่ต้องการผู้ปกครองที่ ว่าง่าย ในหลวงรอเก้าเคยได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม แม้ว่าพระองค์จะเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความทะเยอทะยานและมีภาวะซึมเศร้า มักจะพูดอะไรเป็นปริศนาน่าพิศวง และถูกคนรอบข้างชักใย และดูเป็นคนอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจ